สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูปีเตอร์นะครับ วันนี้ครูปีเตอร์นะครับ มีเรื่องราวดีๆของการใช้ทักษะในการใช้เสียงหรือน้ำเสียงของเรานั่นเองนะครับ ว่าเหมาะสมกับกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เช่นเราจะใช้เสียงดังมาก เสียงดังปกตินะครับ ไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไปและให้เรียบร้อยใช้ตอนไหน หรือเสียงปกติที่เราคุยกันกับเพื่อนหรือคุยกับคุณพ่อคุณแม่ เราจะใช้แบบไหนบ้าง และเสียงที่เบาที่สุด และควรจะรักษาบรรยากาศที่เงียบๆ นั่นก็คือสถานการณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับเด็กๆ
การใช้เสียงเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือ Very loud.
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ โอ้ย
เป็นอะไรครับ
ผมเมื่อกี้ล้มรู้สึกว่าข้อเท้ามันจะพลิกครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเดินไม่ได้ครับ
อ่าถ้างั้นต้องค่อยๆลุกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาหมอครับไปครับ
ครับครับผมขอบคุณมาก
Loud.
คุณกิติยาศรีลาเวียงเชิญพบแพทย์ได้แล้วครับ คนป่วยท่านอื่นกรุณารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอเรียกชื่อตามลำดับคิวนะครับ
Medium loud.
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูโป๊ต
ครับ
นั่งก่อนครับครูโป๊ต
ครับผม
เพิ่งมาเมื่อเช้าเหรอครับ
ใช่ครับ
ครูโป๊ตเมื่อเช้าขับรถอะไรมา
เมื่อเช้าขับรถมอไซค์มาครับ
ฝนตกหรือเปล่า
ไม่ตกครับแต่แดดร้อนมากเลย
อ๋อแล้วเมื่อคืนนี้ได้ดูบอลไหมครูโป๊ต
ดูครับเมื่อคืนผมตามอยู่
ครูโป๊ตเชียร์ทีม ลิเวอร์พูลหรือแมนยูนะ
ลิเวอร์พูลครับผม
อ้าวได้ข่าวว่าโดนไป ห้าเม็ดเลยไม่ใช่เหรอครับ
โอ้อันนั้น แมนยูครับอันนั้นผมลิเวอร์พูล
อ๋อ ครูก็งง แสดงว่าเราทีมเชียร์เชียร์ทีมเดียวกัน
ใช่ครูปีเตอร์ก็ลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อคืนนี้โอ้โหลุ้นมากเลยแต่แมนยูต้องแก้ไขใหม่
ใช่
วันนี้เราชนะ
สองศูนย์ครับ
ครับ เย่สองศูนย์หรือห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เย่
Silent.
อ่าสวัสดีคุณครูเฟน คุณครูเฟนมาโรงเรียนวันแรกมาตอนเช้าเลย ตอนนี้คุณครูท่านอื่นยังไม่มา เดี๋ยวคุณครูเฟนนั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรอคุณครูท่านอื่น ที่กำลังตามครูเฟนมา เดี๋ยวเราจะได้ประชุมกันนะครับ ส่วนครูปีเตอร์ก็จะเป็นผู้พูดในที่ประชุมนะครับ เพราะการประชุมต้องมีผู้พูดและผู้ฟัง ตอนนี้คุณครูปีเตอร์เป็นผู้พูด คุณครูเฟนเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ จะต้องไม่พูดแทรกนะครับ แล้วครูก็จะพูดเสียงดังฟังชัดให้ผู้ที่นั่งฟังได้ยินได้ฟังชัดเจนในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ ครับผมอ่าหลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอหรือละครนะครับ ยกตัวอย่างของการใช้เสียงนะครับจำลองเหตุการณ์ที่ครูถ่ายทำให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวมีครูเฟรนนะครับ จะเป็นครูภาษาอังกฤษแล้วจะมาพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าเหตุการณ์เสียงตรงนั้นคืออะไรและใช้อะไรบ้างนะครับครูเฟรนเชิญเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับเหตุการณ์แรกเลยนะคะ ที่คุณครูขอความช่วยเหลือนะคะ เราจะเรียกการใช้ระดับเสียงนั้นว่า very loud ก็คือดังมากๆ ดังที่สุดเลยนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่สองนะคะ เราจะเอาคำว่า very ออกเหลือแค่ loud ก็คือเสียงดังนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่คุณครูปีเตอร์เรียกคิวใช่ไหมคะ โอเค และอันที่สามนะคะ medium medium คำนี้ก็คือกลางๆ ระดับเสียงกลางๆ ปกติทั่วไป อย่างที่คุณครูพูดคุยกันนะคะ ส่วนระดับที่สี่นะคะ เขาจะเรียกว่า quiet quiet ก็คือในห้องสมุดสามารถพูดได้แต่ว่าเราจะต้องกระซิบกัน โอเคนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือ silent ก็คือเงียบไปเลย เราจะไม่พูดส่งเสียง เพื่อเป็นการแทรกตอนที่คนอื่นกำลังพูดอยู่นะคะ
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกหรือไปทำความเข้าใจนะครับ ในการใช้น้ำเสียงหรือระดับเสียงให้เหมาะสมกับเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวถ้าใช้ไม่ดีแล้วอาจจะเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารก็ได้นะครับ เด็กๆ วันนี้คุณครูขอจบไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ